สวัสดีพี่น้องคนไทยทั่วประเทศทั้งประเทศและต่างประเทศค่ะ คนไทยในประเทศเนี่ยอึดอัดอั้นใจมาก ผู้ประกอบการ ร้านเซเว่น นะ ร้านเซเว่นเจ้าสัวซีพี โปรดเห็นใจคนไทยมั่งเถอะค่ะ ซื้อสินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยมันแพงมาก ต้องกินต้องใช้ลูกหลานต้องกินต้องใช้ คุณรวยแล้วคุณก็อย่ามาข่มเหงคนไทยเลยนะคะ เข้าเซเว่นทุกชิ้น ต้องมาเสียส่วยให้อิสลามหมดอย่างนี้มันไม่ยุติธรรมค่ะ คนไทยไม่ได้เป็นขี้ข้าของอิสลามนะคะ ที่จะต้องมาส่งส่วยเขา ประเทศชาติเนี่ย คนไทย ตั้งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ตอนนี้คนไทย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องมาซื้อแพงซื้อสินค้าในเซเว่นน่ะ โปรด เจ้าสัวซีพี ไป ยื่นหนังสือไปเป็นปีแล้วไม่เห็นท่าน ตอบรับหรือว่าไม่เห็นหัวคนไทยคะ คุณยังเป็นคนไทยอยู่หรือเปล่า คุณอาศัยอยู่คนแผ่นดินนี้ คุณไม่คุณไม่เห็นหัวคนไทยเลยใช่ไหม คนรวยแล้วแต่มาข่มเหงคนไทยด้วยกันนี่มันไม่ถูกต้อง สินค้าแต่ละชิ้น ในเซเว่น หยิบมาชิ้นไหนก็มีแต่กาฮาลาน ให้เจ้าสัวซีพีจุดพิจารณาด้วยค่ะ ว่าคนไทยเดือดร้อนมากทุกวันนี้ เพราะว่า คน คนยิ่งซื้อก็ยิ่งจนนะคะ ไม่มีจะทานแล้วค่ะรับประทานแล้วค่ะท่านเจ้าสัว ท่านรวยแล้วก็อย่ามาข่มเหงคนไทยเลยนะคะ ร้านเซเว่นน่ะ เมื่อไหร่จะตั้ง ตั้งชั้นให้คนไทยซื้อได้ซื้อมั้งคะ โปรดพิจารณาด่วน
แยกสินค้าว่า
เออ เมื่อไหร่จะแยกสินค้าให้คนไทย คุณอย่าคุณอย่ามาขูดเลือดขูดเนื้อกับคนไทยเลยทุกวันนี้ก็ไม่มีเลือดจะขุนคุณคุณขูดแล้ว คุณรวยแล้วคุณก็คงจะพอใช่ไหมสิคะ หรือว่าคุณ ประเทศนี้เป็นมุสลิมไปแล้วอยากจะทราบ เพราะว่ายื่นหนังสืออปปสยื่นหนังสือไปคุณเคยตอบรับเลยไม่เคยตอบสนองคนไทยเลย คุณยังเป็นคนไทยอยู่หรือเปล่า ค่ะขอจบแค่นี้นะคะ